ต้มกะปูจ้า สิป่นกะปูนั่นล่ะ มื้อนี้กับหมกปลาดุกจ้ะ จะไปเบิ่งกันเนาะ วิธีป่นเนาะ สิขั่วบักพริกอิหยังซะก่อน เนี่ย หมกแล้วก็สินึ่งจ้าบัดนี้ โอเคจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้สิมาป่นกะปูพี่น้อง ป่นกะปูให้เบิ่ง กะปูมันๆ พุ้นเบิ่ง <laughs> อยู่นำกันไปเรื่อยๆ เด้อจ้า เบิ่ง ป่นกะปู คนอีสานบ้านเฮากินแบบนี้ล่ะจ้า สิป่นกะปูแล้ว แล้วก็สินึ่งปลาดุกจ้า หมกปลาดุกเฮ็ดอยู่นี่ ขั่วบักพริกใส่หอมหัวแดงหอมๆ เห็นบ่ ขั่วเรียบร้อยแล้วก็ตำพี่น้อง เบิ่งวิธีการ สูตรของอีสานแท้จ้า คนอีสานก็กินจั่งซี้ล่ะ ขออนุญาตตำก่อนเด้อ ป่นกะปูมันๆ นึ่งปลาอยู่นี่ น้ำปลาแดกต้มไว้จ้ะ ต้มกะปูล่ะ นั่งแกะนำกันนี่ล่ะเฮา คนอีสานก็กินแบบนี้เลย แซ่บ หาผัก พาไปเก็บผักอยู่สวนบัด บักเขือบักหยังแมว เขือหลาย กินนำบ่ทันจ้ะ เห็นบ่ ป่นกะปู ภาษาอังกฤษเขาเรียก crab ซุป crab If you know ซุป crab แต่กี้ข้อยเฮ็ดยูทูบ ฝรั่งเขามาเบิ่ง ข้อยเบิ่งดีๆ เด้ ฝรั่งตะกี้ ฝรั่งเขามาเบิ่งยูทูบ อันมันมักการเฮ็ดภาษาอีสานซี้นะ แกะไปนำกันไปเรื่อยๆ จ้ะ เอานี่มันออกพร้อมเด้อ นี่เด้อ นี่ เออ นี่หยังมันนี่ มันสิแข็ง ออกไปเลย ป่นใส่น้ำอุจุ คุยเอา บ่ต้องใส่น้ำหลาย สองเมนูมื้อนี้ ข้าวก็นึ่งเรียบร้อยแล้ว ดูกันยาวๆ ไป เลขออกตัวใดน้อมื้อนี้เนาะ ซื้อเลขก็บ่ถืกจักเทื่อ ตำแดกๆ ตำบ่แดกบ่ได้เด้พี่น้อง ต้องตำให้มันแดกๆ จ้ะ คนอีสานก็กินแบบนี้ล่ะ จุตับ ก้อยเนื้อ เพิ่นว่า อันซื้อมา ซุมหนึ่งก็ดองจ้า ดองไว้ใส่ตำบักหุ่ง ยามนี้มันเป็นยามกะปูมันเนาะ กะปู แล้วเพิ่นเอามาใส่ ซื้ออยู่ตลาด อยู่ก้ามมันแฮงมันคักเด้อ สิแกะอยู่ก้ามมันต่ำใส่นำอยู่ เบิ่งอยู่ก้ามมันสิเบิ่ง กล้องไกลบ่ เบิ่ง เอาซ้อนมาเคลียร์ออก อู้ หลายแท้ปะ หลาย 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 ผักเฮาก็อยู่หลังสวนหลังบ้านล่ะ หลังห้อง เล่ๆ อยู่ เบิดแล้วพี่น้อง เบิดแล้วจ้า สิป่นให้เบิ่งเด้อ บาดนี้สิป่นให้เบิ่งเด้อ มากินข้าวนำกันเด้อ รู้สึกหิวข้าวแล้วจ้า <laughs> หิวอีหลี นะ ขออนุญาตไปล้างมือจักบาดก่อนเด้อ บ่เอาดอก มันอยู่นี่บ่เอาดอก ก็ตำไป ตำแดกๆ จักหน่อยก่อนเด้อจ้ะ มันสิคาแข้ว มันสิคาคอ คากะปูมันเป็นอันนี้ โอ้ย หอม มา พอแล้ว น้ำปลาแดกใส่ น้ำปลาแดกที่ต้มกับอันกะปูนั่นล่ะ ใส่หลาย บ่ใส่หลายจ้า มันสิอันโพด โอ้ย แซ่บเลย ซอยผักบัวใส่ ซอยใส่เลย อาหารอีสานบ้านเรา กินยังไงก็ไม่เปิดไม่เบื่อนะจ๊ะ กินได้ตลอด ยังสิมีผักได้หลายจ้ะ แซ่บ รู้สึกว่าข้อยหิวข้าวแล้วล่ะ พาไปเก็บผัก ใส่หลายเลย หอมใส่หลายเท่าใดแซ่บ โอเค มา ปรุงจ้าบัด ใส่นิดนึงปลาแดก เพราะว่าเขาต้มน้ำปลาแดกแล้ว ผงนัว ผงชูรส ใส่ไปเลย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายจ้ะ โอ้ย แข็งปะ ใส่น้ำใส่ไป เดี๋ยวก่อนสิเบิ่งบัดนี้ หน้าตา คัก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  เดี๋ยวจะเฝ้าเด้อ สิเบิ่งเด้อ บ่จ้ะ ป่นกะปู ป่นมันนี่เบิ่ง บ่ ไป เฮาบัดสิพามาเบิ่งอัน นึ่งปลาดุกที่เฮ็ดบางหั้นล่ะจ้ะ หอมห่วย โคตร เบิ่งแหน่ นึ่งจักคราวก่อนพี่น้อง เฮาไปเก็บผักก่อนเฮา ไป คลิปยาวๆ ไปนำกันนี่ล่ะเฮา ไป เฮาไปเก็บผักกันบาดนี้พี่น้อง บักเขือจ้ะ บักเขืออยู่สวนเฮานี่ล่ะ สดๆ เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นหน่วยมันบ่ เก็บเอาเลย จากต้น นี่หน่วยหนึ่งพี่น้อง หน่วยหนึ่งเห็นบ่ เก็บเลยจ้ะ ไปกินกับอันป่นกะปู โอ้ย มีหน่วยหนึ่งเบิ่ง ป๊าด เป็นตาแซ่บ แต่องตรงอยู่เลย เห็นบ่นี่ เก็บเอาเลยนะจ๊ะ เก็บผักกะแยงจักหน่อยพี่น้อง เบิ่งป่าผักกะแยงข่อยเป็นตาสะออนบ่ เบิ่ง เบิ่ง ข่อยสิเก็บไปกินกับป่นแซ่บๆ ผักกะแยงจ้ะ ปลูกไว้อยู่หลังนี่แหละ ได้เก็บ มันกินนำบ่ทันมึง เก็บไปมัดขายบ่ เก็บไปพอกินจ้ะ มันสิบ่อันนี้ อ่ะ พอแล้วบาดนี้ เฮาไปเอาบักเขือตอแหลบาดนี้ อุ้ย เบิ่ง เบิ่ง มันแดดพี่น้อง แดดมันส่อง จะจังเบิ่งนำกัน พาไปเก็บบักเขือ เบิ่งสวนผักข่อย กำลังสิเป็นหมากนะจ๊ะ เป็นดอกแล้วนะจ๊ะ โอ้ย ขนาดเสียหญ้าดินี่แหม เบิ่งบักเขือข่อย ปาดโถ โถ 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 เจ้าเห็นบ่ เจ้าเห็นบ่ เบิ่ง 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 ข่อยสิพาเบิ่งบักเขือตอแหล มันเป็นปั่นพั่วเป็นพวงอยู่ เบิ่งแหน่ เห็นบ่ พุ้นน่ะ ข่อยเก็บก่อนเด้อ เบิ่ง มันก็ป่นกะปูแซ่บๆ เห็นบ่พี่น้อง มันดกคักอีหลีดิ แก่ดอกก็มี พุ้นเบิ่ง โอ้ย ข่อยสะออนมันแน่ พุ้น พุ้นเบิ่ง ข่อยสิขออนุญาตเก็บจักคราวก่อนเด้อ เก็บบักเขือก่อน เบิ่ง เบิ่งบ่ เบิ่งบักเขือ เก็บจากสวนจ้ะ ปลูกเองนะจ๊ะ ไปเฮาบัด เข้าครัวต่อเฮา